สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับพ่อ
อ่าสวัสดีที่หนึ่งครับไอ้สำหรับ เอฟ ซี หมูหันกับ ผู้ที่รับชมทางช่อง YouTube อยู่ขณะนี้นะครับ
ครับ
ผมนะครับนายอรุณชัยศักดิ์นะครับพิกัดก็อยู่บ้านนาดีตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ
เออ
พ่อเดี๋ยวขออยากก่อนนะครับผมหูจักกับพ่อมาเพราะจากปีละพ่อที่เห็นหน้ากันเนี่ยครับ
โอ้มือนี้ก็ถือว่าเป็นดวงดีครับเพราะว่าก็หมูหันเนี่ยนะครับถือว่าเป็น บุญร่วมสร้างวาสนาร่วมทำกันมานะครับเพราะว่าผมผมเอาควายแม่นะครับโตเดี๋ยวเป็นแม่โตอยู่นี่แหละที่แนะนำอีกทีนึงนะครับไปผสมอยู่กับฟาร์มบินดอนมหานะครับฟาร์ม
ครับ
ของเซียนบินนะครับพอดีหมูหันเพิ่งกำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับรู้สึกว่าคลิปนั้นเป็นจังจังว่าบุญร่วมสร้างนะครับเพราะว่าคลิปนั้นมีคนติดตามเป็นล้านกว่านะครับ
ครับ หนึ่งล้านหกแสนวิวพ่อ
ครับครับ
สามารถทำลายสถิติของเอ่อของไทยทีบีเอสได้นะครับก็คือว่างานยอบยกหงแซงของไทยทีบีเอสนะครับ
อ๋อ ครับก็เลยถือว่าเป็น
ก็คือคลิปพ่อนี่แหละครับ
ครับก็ถือว่าได้เป็นบุญร่วมสร้างครับมือนี้ก็เป็นอีกมือนึงครับที่ที่หมูหันได้มาฟาร์มมาเยี่ยมฟาร์มก็ถือว่าเป็นบุญของทางบุญมหาฟาร์มครับ
ครับผมบอกเลยว่าพ่อเนี่ยนะครับอ่าบ่ค่อยได้ออกซื้อสายดอกนะครับแต่ว่าที่นี่มีอีกตัวหนึ่งคือควายที่พ่อขายให้เพิ่นตัวที่เอาไปเซิร์งน้ำบินบรบือล่ะ ขายให้นะหอยปันไปซื้อแม่ท้อฝันที่มันตั้งซื้อพุ่นเนาะ
วาสนาครับแม่วาสนา
เออไว้ไว้แม่วาสนานะครับได้ขายต่อไปในราคาห้าแสนบาทตอนนั้นพ่อมีความรู้สึกไหนว่าควายเอาไปจากเฮาเนี่ยได้ขายให้เพิ่นตัวละเกือบห้าแสนเนี่ยณตอนนั้น
แม่วาสนาครับ ก็ ก็มีความคิดว่ามันเป็นสโลแกนของฟาร์มครับเพราะว่าฟาร์มผมนี่ผมบ่เป็นพ่อค้าแต่ผมจะเป็นคืออนุรักษ์เพราะว่าอนุรักษ์นี่คือแต่ก่อนเคยเห็นผลงานทางวิชาการเรื่องของมหัศจรรย์ควายไทย
ครับ ครับ
นะครับเพื่อที่ปลูกฝังให้เด็กน้อยกลับคืนมาสู่วิถีให้มีงัวมีควายอยู่ทองให้ทองหน้านะครับอย่างเช่นควายขึ้นหน้าตามหาสาแมงสินะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าอนุรักษ์การอนุรักษ์แล้วก็พัฒนานุมือนี้นะครับผมมาพัฒนา พัฒนาแล้วก็สร้างมูลค่าตัวนั้นนะครับขายเพิ่นกับบ่กี่บาทเพิ่นไปสร้างมูลค่าต่อไปต่อไปตัวเป็นการสร้างมูลค่าก็ถือว่ามีความภูมิใจแล้วก็แบ่งปันนะครับ
ครับ ครับ
อนุรักษ์พัฒนาสร้างมูลค่าแบ่งปันสายพันธุ์นะครับ
ครับ ไอพ่อครับผมถามเนี่ยอ่าตะกี้พ่อเป็นอาชีพเป็นครับพ่อ
เออตะกี้ก็ เป็นข้าราชการครูครับเป็นครูมาสามสิบเอ็ดปีกับสามเดือนก็เลยมาคิดอยู่ว่า เฮาเป็นครูมาก็โดนแล้วบาดนี้หันเฮาเฒ่าแก่มานี่คือคิดว่าเฮาสิเป็นจังไดหนึ่งก็คือเว้าตรงๆนะครับเนาะครูนี่คือเรื่องของหนี้สินผมก็เลยมองว่าเห็นเห็นเพื่อนผู้ก็ขออนุญาตบาดคำเด้อครับว่าเพื่อนครูที่ส่วนมากก็เฮายอมรับความจริงเนาะครับว่าครูนี่เป็นคนที่มีเครดิตดีครับ
ครับ
ทุกหน่วยงานที่หางมาครูเพราะครูก็หลงเรื่องบางคนก็เอาเงินไปใช้เป็นประโยชน์บางคนก็ขันมีเนาะก็ใส่ไปใส่มากก็ธรรมดาครับบาดนี้หนี้ซักก่อนมันหลายก็เลยว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดเนาะผมเห็นรุ่นพี่ที่เพิ่นเกษียณมาบาดนี้เกษียณมาแล้วเงินบางคนก็บ่จมบางเงินบ่พอใส่เงินจังซี่ผมก็เลยเริ่มวางแผนว่าเออขันขันเจ้าของนี่เกษียณนี่หกสิบปีนี่ไอ้จังไดหนี้ซะก่อนนี่บ่เบิดมีแต่เพิ่มขึ้น
ครับ
ก็เลยหันมาว่าเออเอา อีกห้าปีซึ่งผมวางแผนไปด่วนเติบอยู่จังวางแผนเรื่องของศาสตร์พระราชามาปลูกป่านี่ที่เราเห็นนี่ครับปลูกป่านี่ครับ
ผมเฮ็ดคลิปของพ่อที่คือพานักเรียนมาตึกป่า
แมนครับ
พามาบอกเรื่องศาสตร์พระราชาเรื่องป่าเรื่องอย่างทุกอย่างไปยังเบิ่งฮอดหน้าพ่อผมมองแล้วเป็นคนแรกๆเลยถ้าผู้ใดเคยเบิ่งหมูหันแต่ว่าตอนนั้นอาจจะบ่ดังพอเฮ็ดคลิปใหม่ๆ
อ่า ครับ ครับ
แต่ว่าทีนี้พ่อได้ว่าพ่อแล้วอายุการยักปีก็สิลาออก
รับราชการ
ไม่เหลืออายุราชการอีก
สามสิบ โอ้ห้าปีครับเหลืออีกเกษียณห้าปีเงินเดือนก็หลายบาทอยู่เด้ครับ
ป๊า ด พ่อ บ่เสียดายตังค์บ่เงินเดือนหาหกหมื่นเหรอครับ
ผมก็เสียดายอยู่แต่ผมมองมุมมองอีกสองอย่างหนึ่งช่วงเขากำลังมีแห้งอยากคิดตามความฝันเจ้าของ
ครับ
นะเขามาพ่อเนี่ยแหละว่าพ่อพ่อเพียงเนี่ยว่าเออเอาเขาเขาบ่มีความต้องการว่าเขาที่ไปอยากรวยอย่างอย่างนี้ก็เลยว่าเออเอา ให้ลูกหลานเขามาทำหน้าที่แทนเขานี่เงินเดือนเขานี่ไปจ้างคนอีกได้สามสี่คนอยู่ให้ลูกหลานเขาเวทแทนพ่อมีผู้เดียวนี่ก็คือสิดีกว่าก็เลยเอาเจ้าของกับมักพร้อมหมายถึงว่าได้มีความสุขมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าอยู่น้ำนี่ก็ถือว่ามีความสุขอีกแบบนึงนะครับ
ครับ ครับ แสดงว่าอันนี้คือว่าไงพอมีความรู้สึกว่าอยากจะลาออกเพื่อใส่ชีวิตแบบ slow life เนาะ
แมนครับ
คือใส่ชีวิตแบบเจ้าของแบบมีความสุข คือว่าไงว่าถ้าพออายุหอนหกสิบปีพอจะหนีพอมันบ่หมด
ครับ
ก็เลยออกมาก่อน แล้วก็มีสมบัติก็คือควายนะพ่อเนาะเพื่อต่อยอดธุรกิจพ่อคิดว่าพ่อเลี้ยงควายมันสิหมดหนี้บ่
ครับ คือคือจังซี่แหละผมเคยคิดว่าอยู่เอ๊ะ เฮาเฮามีหนี้สินอยู่ป่านนี้แต่ก่อนผมก็เฮ็ดอีหยังมาอย่างอยู่เพราะว่าครูนี่นะครับก็ถือว่ายอมรับผู้นึงว่าเป็นคนขยันอยู่เพราะว่าขยันคือเฮ็ดอาชีพขายตรงก็เฮ็ดอยู่เออเพราะว่าที่เฮ็ดทุกแนวค้าขายหยังก็มาเฮ็ดมาอยู่
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะเราบางทีเฮาแล่นหาเงินหาที่ดินหลายบัดนี้เอ๊ะมองว่าบัดนี้ผมก็เลยถือว่าผมสิบ่หาเงิน ผมสิมาเฮ็ดยงที่ละหาอยู่หากินแบบศาสตร์พระราช ใต้ศาสตร์พระราชามีหาอยากกินไก่ก็กินอยากกินปลาก็กินมีโคกย้ำปลาเห็ดก็ได้กินเห็ดอยู่กับวิถีธรรมชาติชาวบ้านจังซี่ล่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเงินมันสิมาเอาเฮาสิแก้หนี้ของครูได้จังไดก็นี่แหละครับทั้งหลังนี่ครับอยู่ตอนนี้มีอยู่ สามสี่ แม่นะครับถึงเราอยู่นี่ก็มูลค่าก็เพิ่มเพิ่มเงินต่อไปก็อาจจะความหวังว่า อีกห้าปีหรือมันคาดเคลื่อนไปอีกอาจจะสิบปีคือหกสิบห้านะครับตอนนี้อีกห้าปีผมเกษียณเนาะอีกต่อไปอีกห้าปีคือเพื่อไว้ คือว่าหนี้ซะก่อนนี่น่าจะเบิดนะครับ
ครับ
โดยโดยโดยควายนี่แหละครับ
นะโอเค อันนี้คือคำที่พ่อสัญญาว่าพ่อจะหมดหนี้สหกรณ์ภายในหกสิบห้าปี
แมนครับ
โดยการเลี้ยงควายแต่ว่าตัวนี้เขาจะพักผ่อนคือหนึ่งเขาได้อยู่กับธรรมชาติ
แมนครับ
อยู่กับครอบครัว
ครับ
นับมีความสุขในในทุกวันที่เฮ็ดไปนะพ่อเนาะเพราะว่าหาหน้าหกสิบปีอาจจะบ่ได้เฮ็ดแฮงอาจจะบ่มีแล้ว
แมนครับ เบิดเบิดแห้งแล้วตอนครับ
ครับ เอาพ่อเดี๋ยววันนี้พ่อขออยากพาเบิ่งควายในมื้อนี้มีเขตพิเศษมีผู้ใดมาหาพ่อมื้อนี้
โอ้มื้อนี้มีท่านผอนะครับท่านผอท่านสนใจว่าอยากเบิ่งควายเลยเลยให้ยินเขามาเบิ่งครับท่านผอนิคมครับเพิ่นเกษียณไปแล้วปีสองปีครับ
ครับ
เพิ่นมาเยี่ยมชมมาชื่นชมนะครับ
เอา ครับให้พ่อลองสัมภาษณ์คนดูครับมื้อนี้ มื้อนี้ท่านพ่อไหมครับมื้อนี้
มื้อนี้ว่าหนึ่งมามายาม มายามมาเบิ่ง เอ่อ แนวคิดที่เพิ่นคิดนะเคยอยู่นำกันครับที่กี้เป็น
แต่ก่อนผมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเพิ่นครับผมเป็นครูน้อยเพิ่นเป็นผอครับ
เป็นเป็นผอ.เพิ่นเป็นครู
ครับ
เป็นจังไหนจังเกษียณจังนั้นลาออกเลยมาถามข่าวเบิ่ง
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้มาเห็นแล้วรู้สึกประทับใจ รู้สึกว่าเออสมควรแล้วก็คิดว่าน้องนี่คือว่าน้องเนี่ยน้องนี่คิดว่าถึงทางแล้วถึงทางหลาย บ่มันธรรมดาที่บัดเนี่ยบ่มันคู่ตู่เนี่ยสิเป็นสิเป็นเศรษฐีตู่ว่าเนาะ
โอ้สาธุครับ
อีกบ่โดนอีกบ่โดนเนี่ยเห็นชื่นชมครับชื่นชมชื่นชมผลงานเพิ่น มักแต่ถ้าเห็นมาเห็นอีกอะ ไม่สิไปเลียนแบบเพิ่นที่บัดเนี่ยบ่ธรรมดาที่บัด <laughs> สิเลียนแบบลูกน้องครับบัดนี้
ครับ เอาต้องขอบคุณครับแสดงว่าท่านผอเห็นด้วยเนาะกับการที่เพิ่นลาออกเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับเห็นด้วยครับ
เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ยังยึดติดอยู่เพราะว่าเพิ่นก็มีคือแหงอายุหลายหังเงินเดือนหลาย เดือนหนึ่งก็เจ็ดแปดหมื่นครับพนายว่าลงเงินเป็นตำแหน่งแล้วพอเนาะก็คือเสียมีเงินใส่หลายนะพอเนาะแต่นี่พอยอมถิ่มเงินทุกอย่างมาเลี้ยงควายนะพอเนาะ
แม่นครับเป็นเกษตรกรเต็มตัวเต็มรูปแบบเลยครับบัดนี้ครับ
เนาะ
มาเลี้ยงควายเขาเอิ้นบักควายบ่เครียดล่ะครับบัดนี้ครับ <laughs>
<laughs>
พอไปใส่กับมาใส่กับมีควายทั้งหน้าควายคู่หนึ่งนะครับแม่เคยถามว่าเอ้าลูกคือบ่พาใส่พระก็ใส่อยู่แต่ว่าควายน้ำหน้าเลยถามว่าควายตั้งแต่ก่อนสองตัวแล้วมันให้หลวงเขาเจ้าจ่ายตัวละห้าพันหกครับท่าน
ครับ เอาพอเดี๋ยวผมให้พ่อเบิ่งควายตัวแรกก่อนนะครับเขาเบิ่งข้างในบ่ยังไง
ครับครับครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามาเบิ่งข้างนอกกันเลยครับ
เอานะครับ
ครับว่าไปหยังครับ
พี่น้องครับผมจำได้ว่าเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วหรือสี่ปีที่แล้วนะครับ
อ่ะลงมาบุญยืนเร็วลงลูกมาบุญยืนบุญยืนลงมาเร็วลูกเร็ว
ควายตัวนี้นะครับจะอยู่ป่าหมองสุนีผมเคยอยู่นะครับ
โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปโยโอ้เพิ่นอยากถ่ายรูป
โอ้ผมอยากถ่ายรูป
อ่า อ่ามาบุญยืน บุญยืนลงมาลูกเร็วบุญยืนเร็วเอามาโชว์ตัวลูกเร็วตามอะไรมัน
เอาระวังนะครับ
ลงมาลูกลงมาโอ้เพิ่นอยากโชว์อยากยืนเบิ้งเถอะโอ้เพิ่นมาเบิ้งแขกมื้อนี่
เอาพี่ว่าพี่ก็เลยพ่อนะครับ
อ๋อได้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 ครับ
พ่อผมถามเลยพวกนี้เจ้าบุญยืนทั้งพ่อเนี่ยเพชรบุญยืนบอกว่า
ตะกี้เพิ่นเป็นควายตัวนี้มีมีเรื่องเราเป็นสตอรี่ครับเพราะว่าตัวนี้ผมซื้อน้ำห้อยพ่นควายงามบ้านหนองเข่งมาครับเพิ่นเอาไปสมไว้แล้วที่จริงมันที่ออกวันที่เดือนตุลา
หอยไอ้พ้นควายงาม ครับ
บังเอิญผมซื้อมาผมเลี้ยงอยู่เดือนหนึ่งมันมาออกเดือนกันยาออกบ่ออกออกมือวันเกิดผมสิบแปดกันยาควายตัวนี้อายุสี่ปี
ครับ
สี่ปีเต็มกับสองเดือนที่ผ่านมากันยาตุลาเหยียดท่านมาเนี่ยเมื่อกี้เดือนนะครับเป็นสี่ปีนะครับควายตัวครับ
ครับ ครับแสดงว่าคนนี้มันได้มีประวัติเรื่องเราว่าคนนี้คือเป็นลูกของพ่อเอ
ของลูกของซูโม่ครับตอนซูโม่มาอยู่ฟาร์มดอนมหาครับเอาเอาแม่ของเพิ่นนี่ไปประทับนะครับทับไปเพิ่นก็เลยขายไปห้อยเพิ่นนำซื้อมาทั้งบันไทยแล้วเพิ่นขายเพิ่นซื้อมาผมก็เลยมันเป็นบุญร่วมกันอีกครับเพราะว่าหยังผมไปเห็นเราผมบ่มีเงินผมมันพร้อม
ครับ ครับ
ผมก็เลยเที่ยวไปถามอยู่โอ้คือควายมักควายแม่นี่แท้ ไปอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนขายไปบ่คันขายพอดีเงินผมพร้อมเอามาเลยก็จัดมาเลยครับก็ถือว่ามันอยากมาอยู่นำนะครับ
แม่เขาอยู่อุดรนะพอตอนนี้นะครับ
อ๋อครับครับ
<laughs> แม่เขาตัวนี้อยู่อุดรแล้วเป็นควายตัวแรกที่ได้ขายในราคาห้าแสนบาทที่เป็นนายฮ้อยโนเนมนะครับตะกี้นะวันนี้คือหอยปันเอาไปขายในราคาห้าแสนบาทผมก็ฟังถือฟังผิดเนาะอันนี้คือแม่ของตัวนี้นะพี่น้องครับ
ครับ
เอาพอพาไปเบิ้งนู่นนี่เอาเขาลองให้เขาเบิ้งนะครับที่นี่นะครับ
อ่าลงไปลูกลงไปลงไปลูก ลงไปเลย
เมื่อสามปีที่แล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่
ไปลง ตัวน้อยนึงครับตัวนี้
สามปีที่แล้วแม่เขาสูงว่าร้อยห้าสิบกว่าพอตัวนี้นะครับ
ร้อยห้าสิบห้าห้าสิบหกครับเอาลงมา
เอาทีนี้เดี๋ยวพ่อจะจูงมาเบิ้งนะครับ
เอาลงมา เอาเดี๋ยวย่างมาเลยครับ
อันนี้คือเรื่องเล่าเนาะพ่อเนาะนะวันนี้เขาเถมาเบิ้ง
ครับครับเอาเนี่ยเจ้าเพชรบุญยื่นเป็นพอคุ้มฝูงอยู่นี่ครับ
ครับ วันนี้พ่อได้ผสมรับผสมทับตัวพ่อแล้วเนี่ย
ก็ รับผสมรับผสมอยู่ครับกับลูกผลงานเขาชัดเจนอยู่นี่เดี๋ยวที่เบิ้งลูกผลงานเขาตัวนี้ครับผสมแบบราคาราคาเป็นอย่างผมขายแม่ไป คือขันผมเอาแม่นไปนี่ผมสิมีสายเลือดเพชรอุดรไอ้ ตัวนี้มันเป็นลูกซูโม่สายเลือดเพชรอุดรนะครับ
ครับ
ขันผมเอาตัวเถิกไว้ผมก็จะสามารถกระจายนำเชื้อเนี่ยไปให้เทศบ้านนะครับ
ครับ
เกษตรเกษตรกรล่างยาได้เอามาผสมให้ได้สายเลือดเพชรอุดรไว้เพราะมันเป็นสายเลือดตำนานของคนอีสานอยู่เพชรอุดรนี่ครับเพราะนั้นเดี๋ยวนี้ก็ได้ผสมหลายตัวอยู่นะครับกำลังผสมช่วงนี้ผลงานมากก็ชัดเจนครับเออได้
ครับ ครับ อันนี้ตัวนี้คือว่าไงว่าตัวนี้พอผสมเห็นใช้บ้านหลายแล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้มันสูงอะไรพ่อควายตัวนี้
สูงร้อยห้าสิบหกครับ
ตัวนี้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกขึ้นนะครับตัวนี้คือว่าไง
เอายืนเอายืนลูกยืน
พอเลี้ยงอิงธรรมชาตินะพอเนาะที่นี่เนาะ
ยืนลูกยืน เลี้ยงธรรมชาติบ่ได้ขุนหัวหารบ่แดงเพราะว่าเขาบ่ได้เลี้ยงประกวดเพราะว่าเขาเน้นอยู่นี่คือคืออนุรักษ์พัฒนาสร้างมูลค่าแบ่งปันสายพันธุ์บ่ได้ไปประกวดบ่ได้ไปหยังนะครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ว่าไงพ่อสีย้ำเฮ็ดไทยว่าตะกี้เนาะผมพ่ออยู่ในระบบนี่พ่อคิดว่าพ่อต้องเฮ็ดยังก่อน อ่าก็ประเมินยังก่อนพ่อประเมินอันวิทยาฐานะเนาะ
อ๋อครับมหัศจรรย์ควายไทย
ครับวันนี้พ่อก็เลยสิมาเฮ็ดเองคนเห็นเลยว่าเนี่ย
อ่าครับ
สิเฮ็ดให้คนไม่ต้องไปประเมินวิชาการ แต่ว่าจะทำให้เขาดู
โอ้ อีกห้าปีที่เหลือก็เลยออกมาเฮ็ดเชี่ยวชาญเข้ามาเชี่ยวชาญคือสามารถขายลูกควายเจ้าของพัฒนามานี่ให้มันสามารถขายได้คือเพิ่นเอาราคาคือคู่มือแล้วก็คงจักอยู่ครับว่าราคาเป็นไดนะครับที่ขายได้เพิ่นนั่นคือผลงานเจ้าของอนุมัติเองอนุมัติโดยนี่ซะก่อนกระเบิด
ครับ
นะครับขายควายก็ขายได้จังซี่นะครับถือว่าผลงานเชี่ยวชาญด้านควายแล้วต่อจากความชาญพิเศษ
ครับ โอ้ไงวะ ตอนนี้พอประเมินของเราว่าพอสิเซ็นอนุมัติเองว่าอนุมัติอ่าคุณครูเชี่ยวชาญด้านควาย
เชี่ยวชาญ ครับ
อนุมัติเองเลย
เพราะ เอ่อเพราะว่าเหตุผลงานคู่ชำนาญการพิเศษที่เรียกมหัศจรรย์ควายไทยมันหกมิติ
ครับ
มันมีมิติหนึ่งคือมิติที่สี่ควายธนาคารคนจนคนอีสาน
ครับ
บัดนี้นี่ผมก็เลยว่าอ้าวเอาควายธนาคารคนจนเนี่ยมึงหนึ่งเจ้าของเบิดนี้สองระยะห้าปีที่ก้อนที่เกษียณเนี่ยสี่ก้อนที่บำนาญเนี่ยที่กินบำนาญนี่เอาตัวนี้ไม่เป็นเชี่ยวชาญต่อเลยเขาว่าต่อแต่ว่าเชี่ยวชาญนอกกรอบ
ครับ เชี่ยวชาญนอกกรอบ
คือเจ้าของอนุมัติเอง
ครับ
อนุมัติพุทธ
อันนี้คือโรงเรียนนอกกรอบพอเนาะ
ครับ
ประมาณนี้เอาพอนี้ผมว่าไงว่าตัวเขาลำตัวยาวดีพอเนาะ
ครับลำตัวยาวอยู่ครับ
ลำตัวยาวดีครับแล้วก็สมส่วนเพราะว่าอันนี้คือเลี้ยงธรรมชาติพี่น้องครับไม่ได้มีอะไรเลย
ถอยลูกถอยถอยยืนตัว เลี้ยงธรรมชาติบ่ได้ขุนหัวอาหารครับ
ครับว่าได้กินหัวอาหารเลี้ยงธรรมชาตินะครับแล้วก็ให้กินเฟี้ยงกับหญ้าเป็นหลักครับพี่น้องแต่ว่างัวแบบนี้ที่สุขภาพดีเลยอายุยืนนะพอเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเขา
แมนครับ
นะเขาก็สิได้เฮ็ดให้เขาสามารถจ่ายลูกทีมพันธุกรรมที่ดีไปเรื่อยๆครับตัวนี้นะครับ
ครับ
พ่อคิดว่าตัวนี้มีจุดใดเด่นเนี่ยพ่อในพ่อที่เป็นคู่เชี่ยวชาญด้านควายแล้ว
ตัวนี้คือ สายเพชรอุดรเนี่ยครับมันเป็นบวกของพองซูโม่นี่ก็เป็นอุทัยมาบวกใส่กันแล้วแต่ว่าที่ที่เห็นนันดัดคือลูกซูโม่นี่กล้ามเนื้อสันข้อนี่ลำตัวยาวนะครับ
ครับ
ลำตัวเขาจะยาวแล้วก็กล้ามเนื้อข้อนี่ครับมันที่เด่นเลยจนว่าเอิ้นซูโม่ล่ะสายซูโม่
ครับ
เพราะตัวนี้เด่นเพราะว่าลูกของเพชรอุดรได้หลายตัวนะครับกับมีหลายตัวโดดเด่นนะครับเช่นดาวเหนือจังสี่นะครับอยู่น้ำเถียสมบัตินะครับหรือว่าจะเป็นตัวนึงอยู่ใกล้บริบือเฮาก็คือเพชรมงคลครับ
ครับ ครับ ครับ
อยู่ซับซับมงคลฟาร์มหรือซับอะไรอยู่
ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม
เออซับสมบูรณ์ฟาร์มนะครับมีอีกตัวนึง
ของหมอของหมอบีทครับ
นะครับน้ำหมอบีดนะครับเพิ่นกับมาแต่งเล็บให้อยู่
ครับ
บางสองสามมือนะบางไออาทิตย์ที่แล้วครับ
ครับ บอกไงว่าตัวนี้คือเขาพัฒนาคือเอาพันธุกรรมของเขาเนี่ยพ่อวันนี้ผมถามเนี่ยพ่อผสมจากบาทครับแต่ละเทือเนี่ยเห็นแท่บ้านเนี่ย
พันหาครับ
โอ้ยราคาหลักหยาพ่อเนาะ
ถามเทือให้เถือจนแล้วแล้วครับราคาลางหยาครับ
ครับบอกไงราคาหลักหยาพันธุกรรมมันก็ดีพี่น้องครับ
ครับ ครับ
คือแม่เขาสูงร้อยห้าสิบกว่าครับตัวนี้นะแม่สูง
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าครับ
ครับแม่สูงห้าสิบห้าแล้วก็ลูกของเขาก็คือซูโม่มันไม่สูงหมดแล้วครับแต่วันนี้ก็คือสูงร้อย
ร้อยห้าสิบหก
ตอนนี้มัน ตอนนี้สูงร้อยห้าสิบหกแล้วพอเนาะ
แมนครับ
ถือว่าเขาไม่ได้ขี่ได้ครับตัวนี้ลำโตกับยาวดีสมส่วนดีนะครับ
เอาตัวตัวลูก
ยิงไปไปคอกมันจะมือได้บ้างพอไปให้เป็นเซิร์งตัวนี้มีอยู่สามเมีย
ได้ได้ครับได้ได้สำหรับหมูหัน
เพราะว่าผมคอกผมมีควายสามเมียเพิ่งคลอดนะครับน่าจะได้ผสมน้ำพลอยแล้วนะครับ
ครับ
เอาไปฝากไว้จากสามสี่เดือนนะพอเนาะ <laughs> ป้าที่นี่ไปเบื้องลูกของเขาพอไปดูผลงานของเขาว่าเป็นไงบ้าง
ได้ได้ได้ครับหมูหันนี่ไม่มีปัญหา อ่ะไปลูกไปไป ไปบุญยืนไปลูกไปเข้าคอกไป
นะครับ นะโมนี่ขออนุญาตพี่น้องไปเบื้องน้ำคุณครู่เชี่ยวชาญด้านควายพี่นะครับเพิ่นจะชนะการพิเศษนะครับเรื่องกับควายนะครับ
ไปลูกไหม
มหมหัศจรรย์ควายไทยนะครับ
ไปลูกไปเข้าไป
วันนี้เขาถือเบื้องผลงานของเขาว่าเป็นไงเนี่ยตัวนี้ก็คือพ่อเขาคือพ่อซูโม่นะครับแล้วก็แม่เขาคือวาสนาห้าแสน
อันนี้
นะครับเสียงว่าห้าแสนพร้อมนะครับ ที่นี่เขาพ่อเบิ้งก็คือพันธุกรรม
อันนี้เอาไปอีกอีกให้แม่
พ่อครับเบิ้งข้างในคือข้างนอกครับพ่อ
เอาเอาข้างนอกเลยถ่ายข้างนอกเลยครับได้ได้ครับ
เอาโอเคครับ เอาพี่น้องครับวันนี้คือประเทศคอกนะครับ
เอามาลูกไหม มาลูกไหมไปไปมา ลูกไหม
ส่วนใหญ่พ่อเลี้ยงควายเป็นอัตลักษณ์ควายไทยเนาะ
แมนครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำเลย
ที่เน้นทางพันธุกรรมเป็นไงครับพันธุกรรมต้องชัดเจน ครับ
นะครับบอกไงว่ามูนี่นะครับ อย่างนั้นกลพอเราเล่นมูนี่พี่น้องครับถือว่า
ครับเอาลูกอ่ะ
เขาแสดงมาเห็นความลมลื่นครับอยู่นี่ลมลื่นนี่ดีพี่น้องครับ
จุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอ่ะ เอาขึ้นไหมลูกยกขึ้นยืนถอยลูกถอยหลังถอยหลังถอยหลังลูกถอยหลัง
เอาแป๊บนึงนะครับ จุ๊บ
เอาชัดบ่มัน
ชัดครับเอาที่นี่ผมทางนี้นี่ชัดนะครับ
อ่าแม่นี่เป็นแม่เข้าแม่รักอยู่นี่ครับเพราะว่าผลิตลูกได้อยู่นี่ได้สามตัวสี่ตัวสามตัวตัวนี้เป็นลูกตัวที่สามครับ
ครับ ครับ
เออตัวนี้ชื่อว่าแม่อุ้มบุญ เป็น
แม่อุ้มบุญ
แม่อุ้มบุญสายป่านสุรินทร์ครับ
ครับ ตัวนี้อายุปีแล้วพ่อ
อายุประมาณลูกตัวนี่ตัวที่สามครับก็ที่ประมาณสี่ปีกว่า
ครับ
สี่ปีห้าปีครับประมาณนี้
ตอนนี้เขาสูงเขาได้พ่อแม่อุ้มบุญเนี่ย
แม่อุ้มบุญเนี่ยสูงร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปด
แม่นครับ
เอาพ่อจูงมาทั้งพี่รู้พ่อที่นี่จูงมาทั้งพี่นะครับพออยากเห็นเบิ้งความเชื่อง แต่ว่าเราเห็นมันเรื่อยๆครับตัวนี้คืออัตลักษณ์คือชัดเจนคืออัตลักษณ์ควายไทยตาแต้ม
เอาลูกมา ครับครับ เอาลักเอกลักษณ์ของป่านทุเรียนนี่คือหนาทางดังโค้มวงเขา
หน้าทางดำคมวงเขา
ดังโค้มวงเขานี่เป็นวงเขาอุ้มบาทไงนะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็ควายส้มนี่จะเป็นลักษณะเอ่อเขาเอ่นว่าควายโตสูงแต่ว่าขาขาจะต่ำแต่ว่าให้ลูก เดี๋ยวนี้ก็เห็นเห็นอยู่ครับว่าสายป่านทุเรียนจัง จังแม่ไม้เนาะแม่ไม้ก็เป็นลูกของของป่านสุรินทร์อยู่นะเสียดำช่างทองฟาร์มนะครับ
ครับ
เป็นลูกของป่านเงินคำว่าป่านเงินก็คือที่บุมีผู้จักพอฟ้าประท่านเป็นลูกของป่านเงินของเสียเบิดนะครับ
ครับ
ตัวนี้คือลักษณะการถ่ายทอดทั้งพันธุกรรมเนี่ยถือว่าอีกสุดยอดอีกสายหนึ่งนะครับหลายๆตัวนะครับที่ลูกของจังวิไลฟาร์มตัวนี้ตัวนึงเอาเจ้าล้านห้าแสนก็เป็นลูกของป่านสุรินทร์
ครับ
นะเพราะเพราะนั้นเรียกว่าแต่ว่าผมก็เลยเอามาปรับแก้นะครับเรื่องของคอขาเขานะครับโดยเอาใส่ป๋าปังนะครับลูกออกมาก็ตามจินตนาการครับตัวนี้ลูกป๋าปังครับปังแปรเลี้ยว
อ๋อปลาบางแปดริ้วเนาะพ่อเนาะ
ครับเด็กตัวเมียครับ
โอ้เดี๋ยวตัวเมียแล้วพ่อนะครับ
ครับอายุหนึ่งเดือนครับ
อายุหนึ่งเดือน
ครับขอดขอดวันที่สิบหกผมก็เลยว่าผมถือลอตเตอรี่แล้วครับ
ขออยากเบิ้งลูกเขาเนาะ ถึงลอตเตอรี่
แมนครับขอดแล้วมันมันออกวันที่สิบหก
เสียรางวัลที่หนึ่งก็พอสามล้าน
ครับถือว่าถือว่าถือลอตเตอรี่แล้วครับ ได้ตัวเมียครับ
ซื้อยังพอค่อยตัวนี้
ซื้อว่าตัวนี้ซื้อว่าบุญปานปังครับ
บุญปานปัง
ครับ แม่บุญบุญปานปังครับ
คือว่าบุญปานปังท่านพ่อ
บุญเนี่ยก็คือถือฟาร์มครับปานก็คือแม่เขาสายทุเรียนปังนี่คือคือป๋าปังก็เลยว่าโอ้มันออกมาสุดยอดก็เลยว่าบุญปานปังเลยครับตามสายตามชื่อฟาร์ม
น้อง บุญปานปังนะพ่อเนาะ
ครับบุญแม่สาวน้อยบุญปานปัง
ครับเนื้อหนังแข้งขาดีนะครับเราก็ตาเตียบง่ายครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าธรรมดา
ครับ
เอานะครับพ่อผมบอกเลยอีกตัวหนึ่งที่ผมมักนะครับควายปกติเนาะอันนี้คือเต่านมมันไงนะ
อ่าครับลูกนี้ไปเบิ้งลูกมันอีกจังสุดยอดครับตัวนี้ผมนี่เบิ้งผมว่ามันหาคักอยู่
อ่าหัวนม คือเต่านมมันไงนะครับแล้วก็เส้นนมนมมันดีนะครับพวกเราลูกมันก็สมส่วนนะครับง่ายดี
ครับ ครับ
เอาตัวนี้ เอาพ่อที่นี่เอาขอเบิ้งนะครับตัวนี้นะครับ
เอาไปเอาตัวไหมครับเอาตัวลูกบัดนี้เบิ้งผลงานลูกเขาครับบัดนี้
โชว์โชว์โชว์ นะครับอันนี้คือพอเราจะโชว์ลูก
อันนี้ลูกน้อยเพิ่นเอาลูกล่าสุดครับ
ว่าขวัญหน้าขึ้นเด้อ
เออขวนกระบาลพระแตก
อ้วนดีครับเนาะครับเนาะ
เอาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวดูตุ๊กเดี๋ยว
อ่ะพันทีพี่น้องครับมาเบิ้งตัวนี้คือ
เป็นหัวใจครับเป็นเป็นแม่เป็นจังได้เปลี่ยนชื่อตัวว่าแม่อุ้มบุญเพราะว่าซื้อแม่นั่นย้อนตัวนี้ครับตัวลูกมันตอนอายุสิบเดือนครับ
อ่า อ๋อ
ตัวนี้ชื่อว่าหงบุญครับ
หงบุญ
หงบุญเป็นลูกของพญาหงส์ครับ
ครับ
เป็นลูกของพญาหงส์
ครับ
ตัวนี้นะครับพอผมเบิ้ง
เดี๋ยวพ่อลองกันจุงกันน้องหงบุญมาทั้งพี่ดูพ่อดูนะครับ อาหารมันนั่นโอเค
เกือบเอาลูกยืนลูกลูกเอายืนลูกยืนยืนยืน
นะครับพี่น้องได้เบิ้ง น้องหงบุญนี่อายุกี่ปีแล้วพ่อ
อันนี้เพิ่งได้ลูกแรกครับแขวเพิ่งได้คู่หนึ่งครับพันแท้คู่หนึ่ง
นะครับอันนี้เขาอายุอ่าเพิ่งแขวฟันหนึ่งนะพ่อเนาะ
นะครับ นะครับ
สูงเขาได้พ่อน้อง
สูงร้อยสี่สิบแปดคือกันทำแม่ครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่แปดทอแม่นะพ่อเนาะ
เออแต่ว่าความพิเศษของเขาเนี่ยคืออ่างลึกครับ โตใหญ่เบิ้งแผ่นหลังนะครับแผ่นหลังกับใหญ่อ่างกับลึก
อ่างลึก
นะครับอ่างทองอ่างลึก ที่สำคัญคือการลักษณะการทรงโลกทรงลูกเสียนอาคมเพิ่นที่มักบอกว่าควายเนี่ยถ้าเอิกบักเผายังไงนะถ้ายืนขากลางๆขึ้นนี่มันที่ให้ลูกนี่บ่ผิดหวังเราก็หางลำลาม หางลำลามหางเงาครับหางลามแล้วก็เอ่อเต้านมเบิ่งเต้านมนี่พิเศษเลยครับเต้านมเขาดิเป็นลักษณะเป็นคือคือหั่งเพิงนะครับหั่งมันติล่าวนมยังไงนะครับให้ลูกนี่บ่ผิดหวัง นะครับ
ครับ
เราก็ควายตัวนี้เป็นควายที่ ขวัญดีมากนะครับตัวนี้หาบเงินหาบทองนี่สองคู่ปกติเคยมีคู่เดียวอยู่ทั้งนี้ครับหนึ่งสองอันนี้หนึ่งคู่สองคู่เยี่ยงไปทางอันนี้ก็ถือว่าเป็นสองหาบหาบเงินหาบทองสองหาบแล้วก็มีขวัญเอ่อทัดดอกไม้เขาเอิ้นที่ราทัดดอกไม้ที่ครับอยู่นี่ขวัญมีเสน่ห์
ครับ
นะครับตาแต้มแก้มตั้มอัตลักษณ์ควายไทยนี่ก็คือมาเต็มพญาหงส์นี่ก็ให้ชัดเจนนะครับ
ครับ
เออเบิ้งเบิ้งแล้วนี่ผมว่าควายถึงฐานในลูกที่สามนี่ คือเบิ้งแล้วทายลูกเอาเบิ้งลูกต้นผลงานครับลูกเจ้าเพชรบุญยื่นครับ
แม่นครับ
นั่นตัวละลูกเจ้าเพชรบุญยื่นนะครับไห่มานี่แม่เขาบ่สูงปานใดแต่ว่าลูกมาเบิ้งโยกเยกครับได้
ตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบแปดซ้ำกับแม่ครับซ้ำแม่ป่านทุลินนะ
ตัวนี้สูงกว่าสี่แปดนะพ่อเนาะ
ซ้ำแม่อุ้มบุญนะครับ
เอานะครับตรงลูกของเขา
เออเบิ้งลูกของเขา
ตัวนี้คือลูกเพชรลูกของเพชรเชียงยืน
เพชรเพชรบุญยืน
เออเพชรบุญยืนคือว่าไงเป็นลูกของหมดซูโม่เนาะพอเขาพูดคือซูโม่นะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเอาให้พี่น้องเบิ้งครับจังมือละพ่อคนตัวนี้
ครับ ตัวนี้ได้หามือครับเพิ่งออกวันที่ออกวันที่สิบเจ็ดหาหกมือ
ว่าไงว่าที่แรกผมหันเฉลยมาโดนแล้วพอถ่ายเขายังเอาลูกก่อน
แมนแมนครับถ่าตัวนี้ออกลูกมันมีสามแม่สามโคมออกลูกอยู่นี่ก็เลยถ่าหมูหันให้มาทายครับ
ในตัวแม่ของน้องพอเนาะ
ได้ตัวแม่พร้อมครับถือว่าทุดก็เลยว่าบุญล้นเกล้าเพราะว่าเพิ่นตั้งท้องนี่รอตั้งโดนครับได้ปีหนึ่งกับสิบเจ็ดมือนะครับ
อ๋อพ่อตั้งซื้อว่าน้องบุญล้นเก้า
เอ่อบุญนี่บุญนี่คือฟาร์มนะครับล้นนี่คือมันเกินกำหนดเก้าคือมันเกิดเก้านาฬิกาตรงเปี้ยเลยครับเลยว่าบุญล้นเก้า
อ๋อ น้องบุญล้นเก้า
ครับ
เดี๋ยวนะครับเอาพี่น้องครับว่าหันต้องขอโทษมันมีเสียง
เอาลูกอ่ะ เอาลูกมาเดี๋ยว
เอียงประมาณนี้เนาะเลยผลใหญ่เขามาทางนี้นะครับ
หวงลูกเพิ่นเอ้ยลูกเพิ่นก็ไม่ละอ่อนออกไหมสิครับเป็นลูกเพิ่น ยังพะวงน้ำลูกเพิ่นอยู่
ครับเอาเพิ่งเพิ่งได้หามือเนาะแต่ว่าโอ้ผมจับเขาภาษาหอนะครับเนาะแต่ว่าต้นนุ่มอย่างเงี้ยครับนะพอเนาะทำความสะอาดครับ
เอาถอยลูกถอยหรอก ได้หามือมือ ครับครับอ่ะ เต้านมใหญ่นะครับแผ่นหลังกันเงี้ยถือว่าควายตัวนี้ที่ถือว่าน่าจะตั้งเอาไว้เป็นแม่บล็อก แต่ว่า ผมว่าควายตัวมือเนี่ยผมห้อยปันที่ขายไปแม่เจ้าซุ้มเออเพชรบุญยืนเนี่ยผมว่าขายเถื่อเด้แต่ว่าขันมีเจ้าของผู้ใดเป็นเจ้าของกับเขามา ก็ขายก็เป็นครับอันนี้คือกันครับนี่หันหามีผู้ต้องการมีผู้ใดก็ว่าบ่ขายเป็นตั้งใจเป็นแม่บล็อกล่ะนะครับเพราะว่าคัดเลือกเอาน่าจะให้ ถ่ายทอดทั้งพันธุกรรมได้เยี่ยมก็เลยว่าเดี๋ยวเป็นแม่บล็อกลูกเบิ่งเพิ่น เพิ่นเพิ่นกังวลน้ำลูกหน่อยเพิ่นครับ
เอาหัวไงว่าหาน้ำเพื่อผู้ใหญ่ใดๆก็มาเอา
อ่ามาก็คุยกันได้ครับมาคุยกันได้
ครับว่าไงว่าตัวนี้เขาเป็น
บ่บ่
พัฒนาก่อนที่สามโลโก้กับพ่อ
เออคือ
อนุรักษ์พัฒนาแบ่งปัน
อนุรักษ์ อนุรักษ์พัฒนาสร้างมูลค่าแล้วก็แบ่งปันสายพันธุ์ครับ
โอ
เพราะว่าตัวนี้ผมจะเน้นว่าเอามาบีดเพื่อที่พัฒนาว่าพันธุกรรมตัวนี้ตัวใดดีๆนี่ผมสิพยายาม
้
เฟ้นหาพันธุกรรมดีๆให้สุดยอดให้รู้ที่ไปที่มานะครับปู่ย่าตายายฮอดหูจักว่าเราเขาเป็นยังไงนะครับ
ครับ
อันนี้พญาหงส์ก็บ่ต้องบอกปานสุรินทร์กับคู่มือก็กำลังกระแสก็ถือว่าตอบโจทย์ได้อยู่ครับ
ครับเอาโอเคครับพ่อป้าไปดูตัวต่อไปหมดหรือยังพ่อ
ครับครับ อ่าไปลูกไปเข้าไปลูก
เอาหมดก็แล้วว่าธรรมดาหันยุ่งมงหนีมันดีๆก็มองข้างนอกพ่อเพราะว่ามันไอแสงบ่หลายมิติครับ
แม่นแม่น ไปลูกไป
อ่ะนะครับวันนี้เขาเลยมาฟังท่านพ่อแล้วเป็นคุณครูเนาะแล้วบรรยายเป็นครูของน้องของน้องพี่น้องครับผู้ใดที่มาขอวิชาเบิ่งควายน้ำเล่ามาเบิ่งนะพี่น้องนะครับ
เอาลูกมา
อ่ะพอเบิ่งตัวต่อไปพี่นะครับตัวนี้
ตัวนี้คือเป็นลูกตัวที่สองของแม่อุ้มบุญเมื่อกี้เมื่อกี้ลูกตัวแรกครับแม่หงบุญเป็นลูกตัวแรก
ครับ ครับ
เออตัวนี้คือเพิ่นพับมาแล้วแต่ผมก็เลยไปสืบทราบมาว่า ลูกตัวใดบ้างเลยว่าแสงอาทิตย์ผมเลยว่าเอ๊ะแสงอาทิตย์นี่เป็นไหนผมก็เลยสืบค้นเพราะว่าผมที่เน้นเรื่องพันธุกรรม
ครับ
ก็ได้ยินจากปากเพี้ยนอาคมว่าแม่บัวบานนี่นะครับเป็นควายใหญ่ของเราอีสานซึ่งเป็นควายเทียบกับเรานี่เพชรอุดรนี่บ่ต่างกันเพราะว่าแม่บัวบานนี่ให้ลูกสุดยอดนะครับเพราะว่าที่เป็นตัวแรกเพิ่มโชคซีพี่
ครับ
ตัวที่สองนี่สิเป็นแสงอาทิตย์ตัวที่สามถ้าผมจำบ่ผิดจะเป็นเจ้าบัวขาวอยู่ของอาจารย์สุรินทร์อยู่พ้นท่องนะครับ
ครับ
ตัวที่สี่ที่ห้าแม่เย็นแม่เพ็ญนะครับอยู่กับดรแทนนะครับ
ครับ ครับ
ตัวที่หกเห็นเสี้ยนบินซื้อเขามาว่าแม่ต้นคู่ลีไงแต่ว่าเราปล่อยไปทั้งภาคภาคกลางแล้วตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราพันธุกรรมของแสงอาทิตย์นี่ก็ถือว่า
ครับ
ครับถือว่าสุดยอด
ครับ
ในการจ่ายลูกอีกเราหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้คือเป็นควายน้อยอายุแค่ปี ปีเจ็ดเดือนเพราะว่ามันออกวันที่สิบแปดพฤษภา
ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับสิบแปดพฤษสิบแปดพฤษภา เพราะฉะนั้นควายตัวนี้ก็ถือว่าเบิ้งแล้ว เอ่อนุ่มน้อยตัวนี้ก็ แข้งขาเอาถอยลูกถอยถอยตรงตรงลูกต่อ
ตัวนี้สูงพอได้พ่อคนตัวนี้
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบหกครับ
ร้อยสี่หกแล้วพอเนาะ
ร้อยสี่สิบหกแล้วอายุปีปีเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือนเธอว่าสูงแล้วพอเนาะ
ครับถือว่าผมเบิ้งแล้วนี่ผมว่าน่าจะบ่ต่ำกว่าร้อยหกสิบ
แม่นว่าครับพ่อ
แมนครับเบิ้งแล้วนี่เบิ้งลักษณะเบิ้งช่วงขาช่วงหยังเพิ่นนี่นะครับ
ครับ พอเบิ่งแล้วตัวนี้จุดเด่นของเขาคือหยังพ่อ
จุดเด่นของเขาคือตัวนี้เป็นควายรอครับแข้งขากับไงอัตลักษณ์ควายไทยกับมาเต็มนะครับกระบาล กว้างคันกระบาลกว้างนี่คือโอกาสจะจะไง นะครับกระบาลช่วงเขาเนี่ยวงเขาก็สวยนะครับเอ่อความสูงก็โดดเด่นอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
เอาสำหรับว่าไงว่าความรอนะพอเนาะ
ความรอสำหรับเหมาะ
สำหรับผมเบิ่งแล้วตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีแล้วก็เรื่องแข้งขานะครับแข้งขาก็ใหญ่พี่น้องครับ
แม่นครับ เหมาะ เหมาะสำหรับนำไปเป็นคุ้มฝูงเป็นจับสัตว์ ที่ที่สุดนะครับเห็นก็คือจังฟาร์มไร่โสพี่ของเสียกุศลนะครับเพิ่นจับพับแต่ว่าไปประกวดก็ได้แกนแชมป์ได้แชมป์หลายสนามกันเจ้าเอกมงคลนะครับ
นะครับ ครับ
อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่เอาไป คุ้มฝูงนะครับ สำหรับ ไขว้สายก็ได้เพราะสายดังๆคู่มือก็หลายแต่ว่าเขาเด็ดสายต่างนี่เขามากก็ถือว่าเอาไปไขว้สายได้อีกทางหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ครับพ่อ หมดไปพ่อมาที่นี่ควายพ่อ
เล็กๆตัวหนึ่งครับเล็กอีกแม่หนึ่ง
อีกแม่หนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เดี๋ยววันนี้พ่อเราค่อยเบิ่งตัวสุดท้ายของเราพี่น้องครับวันนี้โมงได้ว่าเด็กความรู้หลายอย่างนะครับเด็กแนวคิดหลายแนว นะครับแต่ว่ารอขาเงาดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับ อ่ะพ่อตัวสุดท้าย
อันนี้อันนี้เด็กน้อยมีลูกครับนี่นี่แหละเป็นลักษณะที่ว่ามันอยู่น้ำควายเถิกนะครับการมีควายเถิกคุ้มฝูงอยู่ในอยู่ในฟาร์มนี่มันกระเดียนนึงคือเป็นการจับสัตว์กระตุ้นให้ตัวแม่นี่เป็นสัตว์เร็วตัวนี้เป็นสัตว์รอบที่สามรอบที่สี่ผมจึงทับเป็นสัตว์ตั้งแต่อายุสิบหกเดือน
ครับ
ควายตัวนี้แล้วผมเลยโทษถามเจ้าของเพิ่นว่าถอยลูกโทษถามเจ้าของเพิ่นว่าทับบ่ทับเลยของผมนี่ทับนี่มันใหญ่กันเพิ่นว่ามันทับตะน้อยมันสิบ่ใหญ่แต่ของผมทับมาลูกมันใหญ่ลูกตกเราก็ขายไปหลายแสนอยู่กันไอ้ไอ้น้องตัวเนี้ยนะครับ
ครับ ครับ
เออซื้อมาตัวนี้เป็นลูกของ พ่อเป็นเบิ้มพันล้าน แม่เป็นเงินอุทัยลูกของเงินอุทัย
ครับ
นะครับ
ตอนนี้เขาจักปีแล้วพ่อ
คือว่า ตัวนี้กับแขวเพิ่งจิล้นนี่ครับเพราะว่าพอพี่ท้องทั้งตั้งท้องทั้ง ฟันร่วงคู่แรก
ครับ
กำลังที่คู่แรกนี่ครับนี่กำลังที่ออกครับ
โอเคนะครับตอนนี้เขาได้ลูกจักตัวหรอเฮ้ย
ตัวลูก เนี่ยตัวแรกลูกเขานั่นน้อยครับลูกเจ้าเพชรบุญยื่นเท่าล่ะ ตามตามไล่ไล่ลูกต้นมาด้วยนั่น
เอาพอเดี๋ยวดึงควายให้พี่พอนะครับนั่นเหมือนเป็นเหมือนมือเจ้าหน่อยนึงครับเดี๋ยวท่านอีกน้อยนึง
ปิดก่อน ไล่ลูกมานั่นนี่
ตอนนี้เขาสูงเขาได้พ่อถามราคาถามเขาสูงก่อน
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบหกครับ
สูงร้อยสี่หกนะพอเนาะ
ครับ
ตอนนี้สูงร้อยสี่หกครับ
แต่ว่าเป็นตะไงบ่บังเป็นตะไงเป็นหนาเพราะว่าขาเขาแข้งขาช่วงขาเขายังเงาอยู่ แล้วก็เป็นควายน้อยอยู่แล้วมันเนี่ยเบิ่งว่า
อ๋อ
เออเพิ่นผู้เพิ่นเคยเลี้ยงเพิ่นว่าอายุมันมีลูกจังห้อยสามเรามาบอกอยู่เหมือนเราบอกว่า พูดละมันสิใหญ่ช่วงลูกสองลูกสามพุ่นละเพราะว่ามันสมตะน้อยระวังสินะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ลูกเขาครับลูกเจ้าเพชรบุญยื่นครับลูกตัวผู้ครับ
อ๋อ พอไงว่าตอนนี้คือลูกตัวผู้ของเขา
ลูกตัวผู้เมื่อกี้ลูกของอุ้มบุญเป็นโอหงบุญเป็นลูกของตัวเป็นตัวเมีย
แล้วไง ตอนนี้เป็นตัวผู้เนาะพอเนาะ
อันนี้ชื่อว่าเจ้าบุญทรงครับเนี่ยอยู่นี่จะเป็นตระกูลบุญ
ครับ
บุญมหาฟาร์ม
อืมตระกูลบุญด้วยเนาะพอเนาะ
ตระกูลอยู่นี่อันนี้บุญทรงครับอันนี้ขวัญบุญแม่นี่ชื่อว่าแม่ขวัญบุญ
โอเค แม่ขวัญบุญ
เพราะว่าแม่ขวัญบุญจะมีขวัญพิเศษอยู่นี่ผมมาเรียกเขาเอิ้นขวัญสามไตอยู่นี่มันจะมีหนึ่งสองสามอยู่นี่นั่งอยู่นี่ ที่บ่คือหมู เออขวัญหนึ่งขวัญสองขวัญสามอยู่นี่เขาเรียกขวัญผมเลยเอิ้นขวัญสามไตขวัญขวัญไตสีขาขวัญรัตนไตรว่าได้ก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันเป็นขวัญที่บ่คือหมูผมตั้งเองหรอว่า
ครับ เอาพ่อที่ผมถามเนี่ย ถ้าผู้ใดอยากจะมาเรียนรู้น้ำพอเนี่ยนะครับ เรียนรู้หรือว่ามาศึกษาดูงานน้ำพอนี่ พ่อให้คนมาเบิ่งน้ำอะไรวะพ่อ
ได้ได้ครับยินดีมากครับยินดีมากเพราะว่าอยู่ฟาร์มของเรานี่คือมหัศจรรย์ควายไทยไก่พันล้านบุญมหาฟาร์มน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาชีวิตที่ยั่งยืนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบนี้เป็นยังจังไก่เป็นยังจังควายไก่นี่ก็คือมันเป็นสัตว์ตัวเดียวที่ช่วงกระแสเศรษฐกิจแบบนี้ช่วงโควิดแบบนี้นะครับราคาควายก็เห็นกันอยู่ ว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ราคาไก่ไก่มูลค่าเพิ่มนะครับก็จังถ้าผู้ใดติดตามมือว่านมือใดมือว่านนี่ก็มีอีกตัวหนึ่งนะของค่ายยังไงนะครับที่เขาไปชิงถ้วยรางวัลกัน หกสิบเจ็ดสิบล้านนะครับซึ่งอาจจะขายลูกมันผมว่าต่อมาเนี่ยนั่นคือเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่งนะอยู่นี่ผมที่เป็นลักษณะต้นน้ำคือเป็นผู้อนุรักษ์
ครับ ครับ
พัฒนา สร้างมูลค่าแบ่งปันสายพันธุ์นะครับ
ครับ เอานะครับพ่อถือว่าวันนี้สุดยอดเลยพ่อที่ได้มาเอ่อสัมผัสพ่อเนาะถือว่าพ่อเป็นคนที่เป็นเขาว่าเป็นองค์ความรู้นะแล้วก็เป็นคนที่หลายๆคนที่กำลังศึกษาในพัฒนาในต่อยอดน้ำพอน้ำกันนะพ่อครับพ่อที่นี่พ่ออยู่บ้านไหนพ่อ
โอ้อยู่นี่บ้านนาดีครับอยู่บ้านนาดีตำบลบอระบืออำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับบ้านกายุ
ตาม
ยิงเยื่องกับป้อมทางหลวงอยู่ตรงกับร้านอาหารริมชนนะครับสุ่มประตูเสาไม้ไงล่ะนะครับเสาไม้ไงเนี่ยคือต้องการที่จะตัวนั้นคือผมปลูกป่าต้องการที่สร้างให้คนเห็นว่าปลูกต้นไม้ในใจคนระเบิดจากข้างในของศาสตร์พระราชานะครับก็เลยเอาต้นไม้ไงผู้ใดมาป๊าดก็เลยมีสโลแกนว่าปลูกในใจวันนี้
ครับ
เพื่อปลูกลงดินในวันพรุ่งนี้กว่าจะโตได้เท่านี้นะครับต้นซุ้มประตูบ้านบ่แม่นได้อวดอะไรอวดยังก็เขาเอิ้นว่า เพราะว่าแตะกอนผมเฮ็ดร้านอาหารบานี่มีผู้แขกว่าพ่อเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเพิ่น เพราะว่าตั้งกิ่งบ่มีครับผมผมเอาต้นไม้เพื่อที่ปลูกต้นไม้ในใจคนนะครับ
ครับ
อนุรักษ์ไว้
ครับ พอมีเบอร์ติดต่อพ่อทำไมยังไม่เยี่ยมชม
โอ้โอ้มีมีมีครับเบอร์ติดต่อก็คือ เอ่อศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เก้าสามหก
สี่เก้าสามหก
ครับ
ครับพ่อยังครับพ่อ
เอ่อพ่ออรุณครับหรือเขาส่วนมากเขาจะเอิ้นคู่ตูครับ
ครูตู่นะพ่อเนาะ
อรุณชัยศักดิ์คู่ตูครับ
ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณพ่อนะครับที่ให้เกียรติหมูหันให้เกียรติคลิปนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับพ่อ
อ่าสวัสดีครับ